วัสดีครับเพื่อนๆ อีมาแล้วโอ้ย ของสวยอีกแล้วครับเพื่อนๆนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับJeep xj โฉมมนปี 2000 จัดเต็มนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้หล่อแล้วพร้อมกลับบ้านนะครับเพื่อนๆ คันนี้ยางเบอร์ 38 12.5 R16 นะครับ ความสูงของคันนี้ 8 นิ้วนะครับ เป็นชุด kit ของเราทีมงาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับสวยๆนายแบบผมก็ต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นของกัน เดี๋ยวชมกันเต็มๆ ยาวๆ นิดนึงนะครับอ้าวซุปเปอร์ โอเค นะครับผม มัน ก็ต้องบอกว่า ความหล่อนี้ ไม่ธรรมดานะครับผมสูงสูงลอยลอยๆการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับเพื่อนๆนะ นี่อุปกรณ์ครบกันชนหน้า handmade off-road winch top speed side rail บันไดข้างงานชุด kit ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวดูเนื้องานใกล้ๆกันหน่อยครับ ชุดบังคับเลี้ยวเวอร์ชันที่ 5 กันสะบัดคู่ไนโตรเจนครับ นี่สินค้าขายดีอีก นะ นี่ นะฮะโช้คอัพ monotube sub tank ปรับ 8 ระดับครับ นะ อัตราทดเฟืองเป็น 4.88 นะครับ ประมาณนี้ ช่วงล่าง นะครับ บันไดข้างก็ handmade off-road นะครับ กันชนท้ายก็ handmade เช่นกันนะครับเพื่อนๆ นะฮะออกแบบให้อย่าง แข็งแรงพร้อมใช้งาน นะครับ บานสวิงยางอะไรด้วย spare หนังถังน้ำมันนะครับ มา จบแบบสวยๆมาขอบคุณครับหน่อยเร็ว